พูดครับหมูพูด เบิ่งครับนี่ครับ หมูพูดครับ500ครับ500ผมกินเกือบเบิดแล้วครับเนี่ย แต่ว่า พวกตับพวกหยังเพิ่นลวกเบิดครับเพิ่นบ่เฮ็ดคือ ทางลาวครับเพิ่นลวกก่อนเพิ่นจั่งให้ครับนี่ แต่ผมซับไป เกือบเบิดแล้ว นี่ครับหมูพูด มาแล้วครับมาเด้อมาเด้อหมูพูดครับหมูพูด นี่ครับ จะจุครับจะจุ ลองมึง แจ่วส้ม โอ้ แซ่บคือเก่าครับ เบิ่งครับบักพริก เอาใส่ถุงครับไปใส่ตู้เย็น เสียครับเสียของมันเนี่ย ขอบคุณครับ